สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสมาชิก เอฟ ซี นำมาฝากทุกๆท่านทุกๆคนนะคะ ใครที่เข้ามาชมคลิปแล้วนะคะ ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ หรือกดไลค์กดแชร์แล้วแต่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามให้ด้วยละกันนะคะ ลิเวียดาลุซิลล่า นางพญาจอมโหดของโรม ลิเวียดาลุซิลล่าค่ะ มีชีวิต ห้าสิบแปด ปีก่อนคริสตศักราชถึงคริสตศักราชปี ยี่สิบเก้า นะคะ ลิเวียดาลุซิลล่าค่ะ สตรีโลกไม่ลืมลำดับที่ สิบเจ็ด ลิเวียเป็นหญิงสมัยโบราณอีกคนนะคะ ที่เก่ง เก่งที่ต้องวงเล็บว่าแสบ เธอเกิดมาไล่เลี่ยกับคลีโอพัตราค่ะ แต่ว่าถ้าจะเทียบกันแล้วเนี่ย เธอร้ายกว่ากันแยะ ก็คลีโอพัตรานั้นเธอวางแผนเพื่อบ้านเมือง แต่ลิเวียเนี่ยวางแผนเพื่อตัวเองล้วนๆนะคะ จนเจ้าหล่อนเนี่ยได้ชื่อว่าเป็นนางพญาสุดโหดคนหนึ่งในประวัติศาสตร์เชียวเลยแหละนะคะ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นมาติดตามฟังกันดูนะคะก็จักรพรรดินีองค์นี้ค่ะ ไม่เคยหยุดทำความชั่วแม้แต่เสี้ยวลมหายใจเลยทีเดียวนะคะ เธอสั่งฆ่าแม้เพียงเพื่อเรียกร้องความน่าสนใจต่อราชวงศ์ก่อตั้งใหม่ ซึ่งก็มีเธอนั่นแหละที่เป็นจักรพรรดินีองค์แรก และก็ขวางสุดตัวเพื่อไม่ให้ระบบสาธารณรัฐอย่างเดิมๆกลับมายังโรมันอีก เมื่ออายุ สิบเจ็ด ค่ะ ขณะตั้งครรภ์ลูกคนที่สอง เธอก็ทิ้งสามีมาแต่งงานกับออตตาเวียนดาวเด่นทางการเมือง แล้วก็โดยผ่านออตตาเวียนนี้เองค่ะ ที่เธอได้ควบคุมอาณาจักรโรมัน แม้ในการแต่งงานกับออกตาเวียนเธอจะไม่ให้กำเนิดทายาทแก่เขา แต่ลิเวียก็ได้ใช้อำนาจสร้างระบบราชการที่ทำให้ความโดดเด่นของอาณาจักรโรมันเนี่ยเป็นที่ประจักษ์ตาแก่โลกตลอด สี่ร้อย ปีเรื่องราวของลิเวียที่เรารู้ค่ะ ก็มาจากนิยายของโรเบิร์ตเกรฟ ซึ่งก็ยึดพื้นฐานจากบันทึกประวัติศาสตร์ของแท็กซิตุส นักประวัติศาสตร์ชาวโรมัน ผู้เกลียดชังลิเวียเข้าไส้ ดังนั้นลิเวียตัวจริงเนี่ยอาจจะซับซ้อนมากกว่าที่เห็นจากเรื่องนิยาย และก็อาจเป็นผู้ได้รับความชื่นชมจากคนที่อยู่ในสมัยเดียวกันก็ได้นะคะ ว่าเป็นผู้หญิงที่กอบกู้โรมให้รอดพ้นจากความชั่วร้ายทางการเมืองตลอด หกสิบ ปี เทือกเขาเหล่ากอค่ะ ลิเวียนี่เกิดในตระกูลผู้ดีโรมันโบราณนะคะ พวกคลอเดียน เมื่อวันที่ สามสิบ มกราคม ปี ห้าสิบแปด ก่อนคริสตกาล ตามตำราว่าไว้ว่าเป็นตระกูลที่ให้กำเนิดลูกหลานทั้งดีและก็ชั่วปนๆกัน และลิเวียก็เป็นหนึ่งในพวกสุดชั่วของตระกูลนี้นะคะ ทว่าสิ่งหนึ่งที่ทำให้ใครมักมองไม่เห็นอุปนิสัยทะเยอทะยานอยากได้ใคร่ดีในเรื่องอำนาจก็เพราะเธอเป็นคนมีรูปโฉมเป็นทรัพย์เธอเกิดมาสวยสง่ามีดวงหน้างามเลิศจนใครๆก็ต้องเหลียวมองสวยๆแบบนี้นะคะทายไม่ผิดหรอกนะคะว่าต้องกลายเป็นสมบัติของชายคนใดคนหนึ่งจนได้ในที่สุดเมื่ออายุสิบห้าค่ะพ่อของเธอก็เลยเลือกจับเธอแต่งงานกับญาติทิเบริอุสเนโรเมื่อราวปี สี่สิบเอ็ด ก่อนคริสตศักราชลิเวียอยู่กินกับญาติคนนี้ไม่นานก็ตั้งครรภ์คลอดลูกชายซึ่งได้รับการขนานนามว่าทิเบริอุสเหมือนพ่อนะคะ การพบกันและการแต่งงานเวลานั้นเหตุการณ์ในโรมกำลังประสบความยุ่งยากจากสงครามกลางเมืองสามฝ่ายคือฝ่ายออกตาเวียนซึ่งเป็นทายาทจูเลียสซีซ่าฝ่ายมาร์คแอนโทนีนายพลของจูเลียสซีซ่าและก็ฝ่ายกลุ่มฆาตกรที่สมรู้ร่วมคิดฆ่าซีซ่ากำลังแข่งขันกันครอบครองรัฐเหตุการณ์วุ่นวายขนาดนี้ก็เป็นไปไม่ได้หรอกนะคะที่ตระกูลคลอเดียนของลิเวียเนี่ยจะไม่มีเอี่ยวแต่ความผิดพลาดก็คือสมาชิกตระกูลคลอเดียนอย่างเนโรสามีของลิเวียเข้าข้างฝ่ายฆาตกรฆ่าซีซ่าคลอเดียนสนับสนุนการทำการต่อต้านออกตาเวียนแต่แพ้ไม่แปลกเลยนะคะที่ออกตาเวียนจะบีบครอบครัวเนโรให้หนีจากโรมแต่ภายหลังค่ะออกตาเวียนก็ระลึกได้ว่าเขาเนี่ยต้องการการสนับสนุนจากพวกผู้ดีมีสตังค์แบบพวกคลอเดียนนี่แหละเพื่อหนุนให้การปกครองระบอบใหม่ที่กำลังจะจัดตั้งมีความชอบธรรมครอบครัวของเนโรจึงได้รับอนุญาตให้กลับคืนเมืองไม่รู้ว่าการได้กลับโรมของตระกูลคลอเดียนจะเกี่ยวข้องกับลิเวียหรือเปล่านะคะแต่ว่าเธอกับออกตาเวียนก็ได้รับการแนะนำให้รู้จักกันเมื่อปี สามสิบเก้า ก่อนคริสตศักราชตอนนั้นเธอมีลูกชายแล้วคนหนึ่งว่ากันว่าแรกเห็นเล่นเอาออกตาเวียนตะลึงงันเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าลิเวียเนี่ยแม้ผ่านการมีลูกมาแล้วนะคะความงามของเธอก็ไม่ได้ลดลงแม้แต่น้อยขุนพลที่กล้ำศึกมาทั่วทิศตกหลุมรักเธอในทันทีทันใดก็ไม่น่าแปลกใจนะคะชาวโรมยกย่องให้เธอเนี่ยเป็นหนึ่งในสองหญิงงามที่สุดโดยที่อีกคนหนึ่งก็คือคลีโอพัตรานะคะคนที่สองก็นี่แหละลิเวียนี่แหละ ที่สำคัญค่ะเมื่อได้พูดคุยสนทนาก็ยิ่งเห็นความฉลาดปราดเปรื่องนายพลหนุ่มก็อดไม่ได้ที่จะเปรียบเทียบกับสคริปโบเนียภรรยาของเขารายนั้นเงียบขรึมผิดกับลิเวียลิบลับ ข้างลิเวียค่ะเมื่อเธอได้พบกับออกตาเวียนความทะเยอทะยานที่แฝงอยู่ในใจของเธอก็แผลงฤทธิ์ทันทีค่ะก็แน่ละค่ะระหว่างสามีที่เป็นแค่ผู้ดีเก่ากับนายพลหนุ่มอนาคตไกล มันเทียบกันแทบจะไม่ติดลิเวียก็ไม่รีรอจะใช้มารยาหลายร้อยพันเล่มเกวียนให้ออกตาเวียนหลงรักหัวปักหัวปั๊มจนถลำเป็นชู้กับเธอเข้าให้คบกันไม่เท่าไหร่นะคะลิเวียก็ตั้งครรภ์ไม่รู้ว่าลูกใครคราวนี้นักประวัติศาสตร์บางคนก็เชื่อว่าลูกท้องที่สองของลิเวียเป็นของทิเบริอุสสามีแรกเพราะเชื่อว่าการแต่งงานระหว่างออกตาเวียนกับเธอนั้นไม่มีบุตรธิดาด้วยกันแต่บางคนก็เชื่อว่าลูกคนนี้เป็นของออกตาเวียนแน่ไม่งั้นเขาจะรวบรัดแต่งงานกับลิเวียหรือ ก็ฟังฟังแล้วก็อย่าเพิ่งเวียนหัวนะคะ กับความรักความใคร่ของชาวโรมันนะคะเขาก็เป็นกันอย่างนี้แหละจนโรมันด้วยกันเองก็มองไม่เห็นเป็นเรื่องแปลกนะคะมาเห็นแปลกอีกทีก็ตอนศาสนาคริสต์รุ่งเรืองแล้วก็ได้ประณามความมากผัวมากเมียของคนโรมันจนกลายเป็นเรื่องผิดศีลธรรมนะคะคือสมัยก่อนมันไม่ได้มีศาสนา แบบศาสนาคริสต์อะไรแบบนี้นะคะเขาก็เลยว่ามองว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาแต่พอมีศาสนาคริสต์เข้าไปนะมันก็เลยมองว่า มากลูกมากเมียมากผัวเป็นอะไรที่มันผิดศาสนาอะไรประมาณนั้นนะคะแต่ไม่ว่าลูกในท้องนี้จะเป็นของใครก็ตามนะคะออกตาเวียนก็จัดการเจรจากับทิเบริอุสแสดงให้เห็นความเหนือกว่าด้วยประการทั้งมวลแล้วเขาก็ขอร้องแกบังคับให้ทิเบริอุสอย่าขาดจากลิเวียซะไม่งั้นไม่รับรองว่าจะปลอดภัยนะคะโดนอีแบบนี้เข้าแม่สามีเก่าก็ต้องรีบนะคะรีบหย่ารีบเลิกทันทีค่ะทิเบริอุสก็ต้องถอยนะคะยอมหย่าเมียแล้วก็ยกให้ชู้ผู้ยิ่งใหญ่ด้วยความเจ็บใจวงเล็บไว้นิดหนึ่งนี่ว่าเจ็บใจมากส่วนออกตาเวียนก็หย่าขาดจากสคริปโบเนียภรรยาเดิมแทบจะในวันที่เธอคนนั้นให้กำเนิดลูกสาวของเขาค่ะคราวนี้หนทางแห่งความรักยิ่งใหญ่ก็สว่างแล้วนะคะก็เป็นไปได้ว่าสิ่งจูงใจออกตาเวียนที่จะแต่งงานกับลิเวียก็อาจไม่ใช่แค่ความงามของเธอเพียงอย่างเดียวนะคะแต่เป็นเพราะว่าความริษยาต่อตระกูลคลอเดียนที่เป็นตระกูลผู้ดีเก่ามีสมบัติมากและก็มีชื่อเสียงมากด้วยก็ได้นะคะ ลิเวียแต่งงานกับออกตาเวียนได้สามเดือนก็คลอดบุตรคนที่สองลูกคนนี้มีชื่อว่าดรูซูสออกตาเวียนจัดการส่งไปให้ทิเบริอุสสามีเก่าของลิเวียเลี้ยงนะคะเดากันว่าออกตาเวียนอาจจะรู้ว่าเด็กคนนี้เป็นของทิเบริอุสหรืออาจจะเป็นเพราะต้องป้องกันข้อครหาว่าเป็นชู้กับลิเวียมาก่อนแต่งก็ได้อีกเหมือนกันแต่ไม่ว่าจะด้วยเหตุใดก็ตามทีนะคะทิเบริอุสก็ต้องก้มหน้าก้มตาเลี้ยงเจ้าหนูอยู่พักหนึ่งโดยไม่มีใครรู้ว่าเขาจะรู้สึกยังไงมันเจ็บปวดใจนะคะอย่างไรก็ตามนะคะชีวิตแต่งงานของออกตาเวียนและก็ลิเวียก็เต็มไปด้วยความราบรื่นนะคะแม้ว่าลิเวียเนี่ยจะไม่มีลูกจากการแต่งงานครั้งที่สองออกุสตุสก็แก้ไขด้วยการพลากจูเลียลูกสาวที่เกิดจากสคริปโบเนียเมียคนแรกมาอยู่ด้วยตั้งแต่แรกเกิดนะคะเธอก็ปรนนิบัติสามีจน คงใช้คำว่ารักไม่ได้นะคะใช้คำว่าหลงก็จะดีกว่านะคะซึ่งไม่ว่าเธอจะพูดอะไรออกตาเวียนก็เชื่อฟังทั้งนั้นอิทธิพลของลิเวียครอบงำสามีทีละนิดทีละนิดจนแม้ไม่นานต่อมาคือในปีที่ ยี่สิบเจ็ด ก่อนคริสตกาลนะคะเมื่อออกตาเวียนกลายเป็นจักรพรรดิคนแรกของโรมอย่างเต็มภาคภูมิแล้วนะคะพระองค์ก็ยังคงอยู่ใต้อำนาจเมียอย่างไม่รู้สึกตัวซะด้วย ถึงตอนนี้ล่ะค่ะลิเวียก็ออกลายได้อย่างปรารถนาหญิงที่กำอำนาจไว้มากที่สุดลิเวียกลายเป็นที่ปรึกษาที่ออกุสตุสไว้ใจมากที่สุดซึ่งนับเป็นตำแหน่งที่ไม่มีหญิงโรมันคนใดเคยได้เธอชี้นำเรื่องการเมืองและก็มักทำตัวเป็นผู้สำเร็จราชการแทนใช้ทั้งอำนาจทางตรงและทางอ้อมอย่างไม่ยำเกรงใครผู้ที่ขัดขืนก็จะถูกลงโทษอย่างรุนแรงการใช้อำนาจอย่างโหดร้ายเช่นนี้ค่ะทำให้คนเกรงกลัวเชื่อคำสั่งของเธอมากกว่าจักรพรรดิเสียอีกแต่ที่น่าทึ่งกว่านั้นคือพฤติกรรมแย่ๆทั้งหลายของเธอเนี่ยไม่ยักมีใครเอาไปฟ้องออกตาเวียนเลยนะคะฟ้องไปเขาก็ไม่เชื่อเชื่อแต่เมียอย่างเดียวไม่ว่าลิเวียจะทูลอะไรออกตาเวียนเป็นเชื่อทั้งสิ้นอย่างนี้ไพร่ฟ้าข้าราชการก็ต้องก้มหน้าเชื่อฟังกันไปนะคะแม้ว่าจะมีอำนาจในมือล้นฟ้าแล้วนะคะแต่ลิเวียก็ไม่ได้พึงใจแค่นั้นนะคะเธอต้องการอำนาจที่ยาวนานด้วยเธอจึงคิดปูทางไปสู่ตำแหน่งที่ยิ่งใหญ่กว่านี้ก็ลิเวียรู้นะคะว่าหากวันใดจักรพรรดิเกิดเสด็จสู่สวงสวรรค์ไปก่อนที่โอรสคนใดคนหนึ่งจะได้รับการแต่งตั้งเป็นรัชทายาทแล้วไซฐานะของเธอย่อมง่อนแง่นเป็นธรรมดาสมัยก่อนนั้นค่ะการได้รับคัดเลือกให้ครองบัลลังก์โรมันเนี่ยไม่ได้ใช้การสืบสันตติวงศ์แต่เลือกตามความเหมาะสมเพราะฉะนั้นเธอย่อมหมายมั่นปั้นมือให้ออกุตุสออกตาเวียนแต่งตั้งคนใดคนหนึ่งเป็นรัชทายาทซะเร็วๆเมื่อไหร่ที่ออกุตุสสิ้นพระชนม์เธอก็จะกลายเป็นราชนีของกษัตริย์มีอำนาจมากกว่าเดิมเสียอีกแต่ว่าในสายตาของออกุตุสซีซ่าล่ะทีเบริอุสค่ะลูกชายคนโตของลิเวียมีนิสัยคล้ายพ่อและแม่ผสมกันคือโหดและไร้คุณธรรมส่วนดรูซุสลูกคนที่สองกลับอ่อนโยนและมีความนิยมการปกครองแบบสาธารณรัฐมากกว่าแบบปกครองด้วยระบบกษัตริย์จนเป็นที่โปรดปรานของพระองค์อันที่จริงนะออกุตุสซีซ่าอยากจะตั้งดรูซุสให้เป็นผู้สืบทอดบัลลังก์แต่ก็ยังกลัวใครๆจะนินทาว่าดรูซุสเป็นลูกชู้คือเกิดจากพระองค์ตอนเป็นชู้กับเมียชาวบ้านเมื่อทำท่าว่าจะตัดสินใจเลือกใครในสองคนนี้ไม่ได้นะคะพระองค์ก็เลยไปเลือกเอาหลานให้เป็นรัชทายาทแทนหลานคนนั้นชื่อเจ้าชายมาเซลุสซึ่งนอกจากจะเป็นหลานสายตรงยังเป็นราชบุตรเขยด้วยก็เจ้าชายท่านนั้นค่ะแต่งงานกับจูเลียราชธิดาของพระองค์ที่เกิดกับสคริปโบเนียภรรยาเก่าสมัยที่ ยังไม่ได้เป็นซีซ่านะคะ คำประกาศของพระองค์ครั้งนี้ค่ะใครๆก็พากันเห็นด้วยเพราะมาเซลุสเหมาะสมทุกประการไม่เหมือนเทเบริอุสที่แข็งเกินไปหรือลูซุสที่อ่อนเกินไปจะมีคนไม่เห็นด้วยคนเดียวก็คือลิเวียเพราะคำประกาศนี้ทำให้ความหวังของเธอนั้นพังทลายราบลิเวียคับแค้นแต่ก็น่าแปลกนะคะที่ความคับแค้นของจักรพรรดินีทำให้เจ้าชายมาเซลุสประชวรสิ้นพระชนม์ด้วยโรคบางอย่างหลังได้รับการแต่งตั้งเป็นรัชทายาทไม่นานแม่มันช่างเป็นความบังเอิญบังเอิญเสียอะไรขนาดนั้นนักวิชาการสมัยใหม่กล่าวโทษลิเวียว่าเป็นผู้จัดการฆ่ามาเซลุสเลยทีเดียวเป็นอันว่าเส้นหนามหมดไปหนึ่งลิเวียหวังว่าสวามีจะหันมามองโอรสของเธอใหม่แต่เหมือนบาปกรรมจะสนองทันตานะคะหลังจากที่มาเซลุสหายไปจากเส้นทางตลอดกาลแล้วลิเวียกลับได้รับข่าวร้ายนั่นคือโอรสองค์ที่สองรูซุสสิ้นพระชนม์โดยถูกลอบโจมตีระหว่างทางกลับโรมหลังจากทำสงครามชายแดนเสร็จสิ้นความสูญเสียครั้งนี้ทำให้ลิเวียแทบเสียสติทีเดียวนะคะลิเวียจำเป็นต้องเปลี่ยนเส้นทางความหวังทั้งหมดทุ่มไปที่เทเบริอุสโอรสองค์ใหญ่ที่จักรพรรดิไม่โปรดแล้วออกุสตุสซีซ่าก็ทำให้เธอผิดหวังเป็นครั้งที่สองด้วยการยกพระธิดาไม้จูเลียนะคะคือภรรยาของเจ้าชายมาเซลุสที่เพิ่งตาย ให้กับขุนพล ออกลิปปาการสมรสครั้งนี้ทำให้ซีซ่าได้หลานชายเพิ่มขึ้นมาอีกสองคนคือไกอุสและลูซิอุส ซึ่งต้องนับเป็นสายเลือดโดยตรงของจักรพรรดิออกุสตุสหวังจะให้นัดดาทั้งสองสืบบัลลังก์แทนพระองค์อีกครั้งแต่ชรอยว่าพระองค์จะทรงหวังดังไปหน่อยจนจักรพรรดินีลิเวียได้ยินเธอไม่แสดงอาการกระตุกกระตากให้ใครเห็นแต่ไกอุสและลูซิอุสก็ถูกลอบปลงพระชนม์ที่ต่างเมืองเสียทั้งคู่ชนิดจับมือใครดมไม่ได้ศัตรูบดบังเส้นทางของเธอหมดไปแล้วสามนะคะ เราคงจะเดาใจออกุสตุสซีซ่าออกนะคะว่าท่านคงจะเสียพระทัยมากสักแค่ไหนนะคะหลานคนไหนที่ทรงรักก็ตายเสียไม่เหลือทายาทไว้ข้างกายเอาเลยแต่แล้วก็เหมือนฟ้าปราณีอีกครั้งเมื่อพระธิดาจูเลียประสูติโอรสอีกองค์มีนามอากริปปาเหมือนพ่อคราวนี้ออกุสตุสเกรงว่าจะเกิดอันตรายกับเจ้าชายน้อยอีกจึงรับไว้เป็นโอรสบุญธรรมให้มีศักดิ์ศรีเท่ากับทีเบริอุสทว่าการปกป้องหลานแบบนี้แทนที่จะเป็นเกราะป้องกันภัยกลับเป็นตัวเร่งค่ะลิเวียเดินมาแก้กลออกุสตุสอีกครั้งคราวนี้ไม่ใช้การลอบสังหารเพราะเริ่มมีเสียงเล่าลือนาหูแต่เธอใช้ลมปากเป่าแทนค่ะ ลิเวียยุยงใส่ร้ายเจ้าชายออริปาทุกวันวันละนิดวันละหน่อยไม่นานก็ได้ผลนะคะ เจ้าชายออริปาโดนเนรเทศไปเกาะเพลนเนเซียแต่ว่าไม่นานนะคะเมื่อเสียงวิพากษ์วิจารณ์การเนรเทศเจ้าชายหลานชักจะหนาหูค่ะทำให้ออกุสตุสค่อยลืมตาขึ้นมองความจริงและทรงตื่นตระหนกว่าพระองค์เองนั่นแหละที่เป็นสาเหตุให้ไม่เหลือทายาทสืบเลือดเนื้ออยู่ใกล้ๆเลยทรงทบทวนความเป็นไปได้เป็นมาอยู่ไม่นานก็ตัดสินพระทัยแอบเดินทางไปเยี่ยมออกริปาที่เกาะแพลนซิเนียอย่างเป็นความลับสุดยอดกระทั่งลิเวียก็ไม่บอกค่ะ แต่เจ้ากรรมดันไปบอกเพื่อนสนิทฟาบิอุสมักซิมุส ซึ่งรับหน้าที่เตรียมการเสด็จ แต่มักซิมุสเกิดไม่อยากปิดเมียว่าจะไปไหนก็เลยบอกความจริง งานนี้ซีซ่าคงจะถึงคาดนะคะ นางเมียของมักซิมุสซึ่งอยากได้ความดีความชอบเป็นพิเศษเลยไปทูลเรื่องให้ลิเวียทราบว่าพระสวามีแอบไปหาหลานโดยไม่ให้นางรู้ข่าวนี้ทำให้ลิเวียนี่เต้นเร่าเร่าเธอแค้นออกุสตุสกว่าครั้งใดการเสด็จโดยไม่บอกแปลว่าไม่เห็นเธออยู่ในสายตาอีกต่อไปแล้ว เมื่อไม่เห็นความสำคัญของเธอก็ไม่ควรมีชีวิตอยู่ลิเวียวางแผนปลงพระชนทั้งสวามีและเจ้าชายอากริปาให้หมดเสี้ยนหนามในคราวเดียวกันพอออกุสตุสกลับจากเยี่ยมนัดดาค่ะลิเวียแซงทำไม่รู้ไม่ชี้เข้าไปรับเสด็จและปรนนิบัติเหมือนเคยขณะที่ออกุสตุสประทับพักผ่อนในวังที่เมืองโนลาลิเวียจัดพระกระยาหารเบาๆพร้อมทั้งผลมะเดื่อ อันนี้วงเล็บไว้นิดนึงนะคะว่าอาบยาพิษจัดใส่พานอย่างสวยงามเข้าถวายออกุสตุสหยิบมะเดื่อเสวยเข้าไปหลายลูกโดยไม่เฉลียวพระทัยยาพิษจากผลมะเดื่อทำงานอย่างรวดเร็วนะคะจักรพรรดิผู้ยิ่งยงแห่งอาณาจักรโรมันก็ล้มลงและสิ้นพระชนม์หลังจากนั้นไม่นานจะพูดได้ถูกคือพระองค์ไม่ได้สิ้นพระชนม์เพราะยาพิษหรอกนะคะแต่สิ้นพระชนม์เพราะงูพิษข้างกายนั่นต่างหากเล่านักวิชาการสมัยใหม่บางคนกล่าวว่าลิเวียเป็นผู้วางยาออกุสตุสเพราะเขาหมดประโยชน์ด้วยวิธีการพรมยาพิษไว้ตามกิ่งก้านของต้นไม้ต้นโปรดของเขาพอออกุสตุสจับกิ่งไม้ยาพิษก็ติดมือเมื่อเผลอหยิบอาหารเข้าปากก็เลยรับยาพิษเข้าไปแต่ก็มีตำราประวัติศาสตร์บางเล่มนะคะก็ไม่ได้กล่าวถึงเพราะไม่ได้มีหลักฐานแน่ชัดนะคะไม่ว่าความจริงจะเป็นอย่างไรค่ะเมื่อออกุสตุสสิ้นพระชนม์คาลิเวียก็สั่งปกปิดข่าวนี้เป็นความลับก่อนจัดการให้โอรสของนางคือเทเบริอุสกลายเป็นผู้สืบทอดราชบัลลังก์เสร็จสรรพแล้วส่งคนไปสังหารเจ้าชายอากริปปาเพื่อให้หมดเสี้ยนหนามอย่างเด็ดขาดทำการเสร็จแล้วจึงประกาศข่าวสิ้นพระชนม์ของออกุสตุสซีซ่าในวันที่ สิบเก้า สิงหาคม คริสตศักราช สิบ สี่ถึงทุกคนจะสงสัยเต็มหัวอกก็ไม่สามารถทัดทานสิ่งที่เกิดขึ้นได้ใครๆก็กลัวลิเวียจนหัวหดแม้ทิเบริอุสจะมีชื่อเป็นจักรพรรดิองค์ใหม่แต่ไม่ยักมีใครเคารพเขาเท่ากับลิเวียเท่ากับว่าจักรพรรดินีองค์นี้ยังคงกำอำนาจในมือเต็มเปี่ยมลิเวียได้รับฐานันดรใหม่และนามใหม่หลังความตายของซีซ่าว่าจูเลียออกุสตาได้สมบัติตามพินัยกรรมที่เขาทิ้งไว้ให้อีกหนึ่งในสามแต่นั่นคงไม่พอกับความต้องการของเธอเพราะลิเวียต้องการทั้งหมดข้างฝ่ายเทเบริอุสค่ะซึ่งได้รับการแต่งตั้งเป็นจักรพรรดิพระองค์ตื่นเต้นยินดีในวาสนาจนทำให้สถานการณ์ดีขึ้นเล็กน้อยจักรพรรดิเทเบริอุสถึงขนาดผ่านกฎหมายเพิ่มโทษผู้ต่อต้านลิเวียให้เป็นกบฏและสถาปนาเธอเป็นหนึ่งในสาวพรหมจรรย์เวสทันคือเหมือนกับภิกษุณีนะคะแต่ว่าเป็นผู้ดูแลให้ศักดิ์สิทธิ์แห่งเวสตาเทพีแห่งเตาไฟของโรมันนะคะแต่ความสัมพันธ์ดีๆของแม่ลูกก็อยู่ไม่นานเท่าไหร่นะคะพอมารดาของเขายื่นมือเข้ามายุ่งกับเรื่องต่างๆมากขึ้นเรื่อยๆทีเบริอุสก็เริ่มตระหนักว่าพระองค์เป็นเพียงหุ่นเชิดของพระมารดาที่จะครองโรมันผ่านเท่านั้นค่ะพระองค์ขมขื่นและโกรธเกรี้ยวความชิงชังเครียดแค้นพระมารดาตั้งแต่ครั้งที่ลิเวียบีบบังคับให้หย่าขาดจากวิปซาเนียภรรยาที่พระองค์รักมากมาแต่งงานกับจูเลียลูกสาวของออกุตุสเป็นสวามีคนที่สามนะคะเพื่อวางหมากจะให้ทีเบริอุสออกุตุสขึ้นเป็นรัชทายาทปะทุอีกครั้งกระนั้นค่ะทีเบริอุสก็ทำอะไรมากนักไม่ได้เพราะเส้นสายและแรงสนับสนุนลิเวียมีมากกว่าพระองค์เสียอีกยิ่งนานวันค่ะอำนาจของลิเวียกลับไม่ถอยลงตามอายุที่มากขึ้นนะคะจนไม่มีใครสนใจจักรพรรดิเอาเลยทีเบริอุสคงจะฮึดฮัดขัดข้องแต่แล้วเมื่อไม่มีทางใดดีกว่าทีเบริอุสก็เลยปลีกวิเวกไปอยู่เกาะคาปรีเสียให้รู้แล้วรู้รอดปล่อยโรมให้ลิเวียครองให้สมใจทว่ากษัตริย์หนุ่มก็คงอยู่ที่เกาะนั้นอย่างไม่มีความสุขเท่าไหร่นะคะก็ท่านต้องอยู่อย่างไร้อำนาจไร้ศักดิ์ศรีผิดตำแหน่งที่ได้รับลิบลับถึงท่านจะไม่กลับโรมอีกเลยจนกระทั่งลิเวียเสียชีวิตเพราะความชราไปเองเมื่อคริสตศักราช ยี่สิบเก้า มีอายุยืนมากนะคะถึง แปดสิบหก ชันษาคนสมัยนั้นถ้าอยู่ได้ถึง แปดสิบ กว่านี่ก็ถือว่าอายุยืนและยืนมากด้วยความเครียดแค้นและความชิงชังทำให้เทเบริอุสเนี่ยไม่สนใจจะเสด็จกลับไปจัดการงานศพเลยแค้นแม่มากนะคะทิเบริอุสกลับกรุงโรมเพื่อเถลิงราชสมบัติในเวลาต่อมาปรากฏว่าเวลานั้นสภาซีเนตซึ่งคุ้นเคยกับการเอาใจจักรพรรดินีแม้เจ้าตัวจะตายไปแล้วนะคะก็ได้เสนอทีเบริอุสว่าจะยกย่องจูเลียออกุสตาให้เป็นเทพี มีวิหารเป็นที่สักการะของชาวเมืองต่อไป เสียดายค่ะ ที่ข้อเสนอของพวกเซเนตมาผิดที่ผิดเวลาและผิดคนอีกต่างหาก ทีเบริอุสที่แค้นเคืองและขมขื่นจากการกระทำของพระมารดาย่อมไม่มีทางจะอนุมัติคำขอโดยตรง เสียดายค่ะ ที่ข้อเสนอของพวกซีเนตมาผิดที่ผิดเวลาและก็ผิดคนอีกต่างหาก ทีเบริอุสที่แค้นเคืองและขมขื่นจากการกระทำของพระมารดาย่อมไม่มีทางจะอนุมัติคำขอโดยทรงตรัสต่อหน้าซีเนเตอร์ของโรมันทั้งปวงว่าพระองค์ไม่เคยเห็นว่าพระมารดาลิเวียจะมีคุณสมบัติสมควรได้รับการยกย่องถึงขนาดเป็นเทพีแม้แต่น้อยความต้องการของลิเวียมาเป็นผลในรัชสมัยของคลอดิอุสหลานย่าในอีก สิบสาม ปีต่อมานะคะ ลิเวียทิ้งมรดกความต้องการนี้ไว้กับคลอดิอุสด้วยคำขอร้องว่าหากเธอไม่ได้เป็นเทพีเธอจะต้องทนทุกข์ในโลกหลังความตายไม่มีที่สิ้นสุดและคลอดิอุสนั่นแหละที่เป็นผู้สถาปนาเธอเป็นเทพีออกุสตา เป็นแบบอย่างที่ดีหรือเลวกันแน่ค่ะ ลิเวียเป็นผู้ทรงอิทธิพลอย่างไม่ธรรมดาต่อโรม ไม่งั้นเธอคงไม่เป็นผู้หญิงยุโรปคนแรกที่มีการนำรูปโฉมไปสร้างเป็นประติมากรรมและรูปเหมือน ซึ่งชาวโรมันก่อนหน้านี้สร้างเฉพาะผู้นำชายเท่านั้นนะคะ แต่ชื่อเสียงวงเล็บไว้นิดหนึ่งว่าเสีย ของเธออ่านมาจากเพราะการเข้าไปเกี่ยวข้องกับการปกครองแบบใหม่ที่เต็มไปด้วยความอำมหิตและการวางหมากซับซ้อนและก็คงเพราะนักประวัติศาสตร์สมัยเธอไม่ชอบสถานภาพผู้หญิงร้ายแบบนี้นะคะที่เขาไม่เคยเห็นดังนั้นเมื่อถึงคราวที่พวกเขาต้องบันทึกเรื่องราวของลิเวียในเวลาต่อมาก็เลยใส่สีตีข่าวเก็บเอาแม้กระทั่งคำเล่าลือจริงมั่งไม่จริงมั่งใส่ลงไปด้วยนะคะแท้ที่จริงค่ะในช่วงที่มีชีวิตอยู่ลิเวียเป็นที่รักและก็ที่ชื่นชมแก่พลเมืองโรมันทั่วไปในฐานะแบบอย่างของภรรยาคู่ทุกข์คู่ยากนะคะช่วยสนับสนุนค้ำจุนสามีให้ประสบความสำเร็จจนไม่มีใครแม้แต่ในกระบวนลูกหลานจะมีอำนาจและความรุ่งเรืองได้เท่ากับนี้อีกแล้วปฏิเสธไม่ได้ว่าถ้าปราศจากลิเวียแล้วนะคะการปกครองในระบอบกษัตริย์ของโรมจะรุ่งเรืองต่อมาอีกถึงราวสี่ร้อยปีค่ะ ปิดท้ายกันนิดนึงนะคะนักเขียนโรเบิร์ตเกรฟเล่าความเข้าใจของเขาในเรื่องว่าทำไมทั้งลิเวียและออกุสตุสจึงมีลูกกับสามีและภรรยาคนเก่าแต่กลับไม่มีทายาทระหว่างกันโรเบิร์ตว่าอารมณ์ปรารถนาที่ออกุสตุสซีซ่ามีต่อลิเวียนั้นมากกว่าหญิงอื่นใดทว่าเขากลับกลัวว่าจะทำให้เธอผิดหวังส่วนลิเวียเธอมีวิธีที่จะรักษาอิทธิพลของเธอเหนือสามีด้วยการไปคัดสรร ถ้าสาวชาวซีเรียมาจากตลาดค้าทาสส่งให้สามีถึงเตียง ออกุสตุสเนี่ยนะคะจะชอบสาวซีเรียเป็นพิเศษค่ะ สาวน้อยแสนสวยเหล่านี้จะค่อยๆคลานเงียบๆเข้าหาจักรพรรดิค้างคืนตามใจพระองค์ปรารถนาโดยไม่มีการปริปากลิเวียจะไม่เอ่ยถึงเรื่องนี้กับสวามีของเธอเลยมันเป็นเรื่องที่ทำให้ออกุสตุสพึงพอใจเป็นอย่างมากแต่ขณะเดียวกันก็แอบละอายใจอยู่ตลอดเวลาที่ไม่อาจทำหน้าที่สามีให้ลิเวียพอใจจนที่สุดเขาจึงปล่อยให้ลิเวียมีอำนาจเหนือเขาเป็นการตอบแทนแต่พระนางก็ดีนะคะคือดีตรงที่ว่าเอ่อแม้จะเข้ามายุ่มย่ามในเรื่องของการเมืองการปกครองแต่ว่าพระนางก็ไม่มีบันทึกไว้ในเรื่องของการมีชู้มีอะไรเนี่ยค่ะคือมีสามีคนแรกเมื่อหย่ากับสามีคนแรกเอ่อมีสามีคนที่สองแม้ขนาดว่าสามีคนที่สองจะปล่อยให้นางปกครองเอะแบบไปเองปล่อยให้ทำอะไรไปเองแต่ว่าก็ไม่ได้มีในเรื่องของชู้บันทึกไว้นะคะก็อาจจะเป็นจริงๆอาจจะไม่ได้โหดขนาดนั้นก็ได้นะคะแต่เพราะว่าด้วยเรื่องของอำนาจเรื่องของอะไรเนี่ยมันเป็นการฉกชิงกันก็ทำให้พระนางต้องต้องเป็นในแบบนี้หรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่สามารถรู้ได้นะคะเพียงแต่นักประวัติศาสตร์เขาสันนิษฐานไว้เท่านั้นนะคะก็อาจจะความแสบสันของนางก็คือเรื่องของการฆ่าหลานอะไรแบบนี้นะคะก็จำเป็นต้องทำเพื่อเพื่อความมั่นคงฐานะนะคะทางฐานะของพระนางให้ฐานะของพระนางยืนยงอยู่ได้อะไรได้นะคะเพราะพระนางมีอายุยืนนะคะแปดสิบหกปีนี้ถือว่าคน ในช่วง ปีนั้นเนี่ยนะคะอายุแบบนี้ก็ถือว่าอายุค่อนข้างที่จะยืนยาวนะคะ